ปิดเกมเร็วครับสำหรับเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ครับ เอาชนะน็อกเจ้าพงษ์ศิริเพชรปตอลงมาได้แบบสวยงามนะครับกลับคืนถิ่นช่อง 7 ในรอบ 5 ปี เดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์หลังเกมกันเลยครับ เรามาดูพงษ์ศิริหน่อยครับ นี่ก็เป็นลูกสาว มาเอายาดมมาให้คุณพ่อนะครับ
โอ้ยต่อยหมัดแล้ว ลองของอะไรนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กะว่าดุเดือดนะวันนี้กะว่าเอาดุเดือดเลยนะ
ก็ถือว่าปิดเกมได้ไวครับเสมาเพชร
ดมดมเย็น มันเย็น ให้พ่อดมไหมลูก
ไงพงฟื้นยัง จังหวะพลาดไปดี
เต็มเลย
อันนี้ลูกสาว
บอกมือยาวมือ ก็ไม่เชื่อกูคิดว่ามึงทนได้ ไม่ใช่เหล็กไหลไหน ลงมา ซ้อมมาก็บอกว่ามือตกการจะตก เขาต่อยยกสองรู้ว่า รู้เรา สามทุ่มเขาแรงแน่นอนเนี่ย คือกินสี่ห้าอย่างนั้นแหละมวย
ก็ยังไม่ทันถึงระยะทำการของพงษ์ศิริเลยครับ สวัสดีครับเสมาเพชร เป็นไงบ้าง
ซ้ายก่อน2 เมตรนะฮุกซ้ายซ้ายแทงซ้ายแทงขวาหรือแทงขวาก่อนแล้วแทงซ้าย มัน2 เมตรอะเข่าอะ
ทำมีขวา
ซ้ายขวาหรือขวาซ้ายวะ
ครับ
มันเน้น
ซ้ายฟ้าผ่า comeback แล้ว กลับมาช่อง 7 ในรอบกี่ปี
5 ปีครับ
5 ปี
ครับ
ไฟสุดท้ายที่เราต่อยช่อง 7 ต่อยอะไร
ต่อยน่าจะเป็น800,000เล็กราชานนท์ครับ
โอ้โห5 ปีกลับมาสวยงามเลย
อย่างนี้ธรรมชาติยืนแบบธรรมชาติยิ้ม
คือก่อนหน้านี้เราไปต่อย 3 ยกนะ
ใช่ครับ
แล้วต่อย ONE Championship
ใช่
ก็ได้ต่อย 5 ยกบ้างนี่
ใช่ครับ
ตอนที่ชิงแชมป์อ่ะ
ชิงแชมป์กับพี่โอครับ
ต่อยพวกน้องโอเลย
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้เราเห็นช่องไหนอ่ะที่เราจะสยบเจ้าพงษ์ศิริได้
ก็กะว่าจะเอาดูเดือดแห่งปีแล้วกะว่าไม่ถอยเลยครับไฟนี้
ก็คือมาตั้งใจกับเอาดูเดือด
ครับ
แต่ว่าเราเห็นจังหวะที่เขาเดินเข้ามาพอดี
ใช่ครับ
เราทำอะไรบ้างน็อกพงษ์ศิริ
ก็หมัดก็แย่ไปก่อนแย่ไปแล้วเขาคือ ผมพยายามที่ต่อยรัดกุมมากที่สุดครับไฟนี้ครับ
ครับ
ครับ
ก็คือรอจังหวะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือก็ถ้าเขาบวกแล้วก็พร้อมบวกอยู่แล้ว
ครับ
เอาวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างเสมาเพชร
ครับก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยบรรจงบุษราคำวงศ์ก็เสี่ยเปรมแล้วก็ ชาวแฟร์เท็กซ์ทุกคนแล้วก็พี่น้อง ทั่วประเทศไทยครับ
อย่าลืมคนจัดด้วยเว้ย
ที่ครับ
อย่าลืม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ขอบคุณค่ายสอยชาวฤทธิ์ครับนายชาวฤทธิ์ฉิมเล็ก
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณวันนี้แกก็โทรมาแก้มวยให้เป็นพิเศษเลยครับ
พี่แอลโทรมาเองเลย
ใช่โทรมาเองแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับแล้วก็ ขอขอบคุณพี่น้องกลุ่ม แอโร่ไรเดอร์แล้วก็พยัคฆ์ ไรเดอร์ทุกคนครับ
ครับผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณครับ
กลับมาภาคนี้ตั้งเป้าไงบ้างเสมาเพชร
ก็ตั้งเป้าว่า ต่อยยังไงก็ได้ไม่ว่าจะแพ้จะชนะขอให้ได้ดูเดือดแห่งปี
โอ้โห
ครับกะอย่างนั้นเลย
คือกลับมาดูเดือดอย่างเดียว
ครับ
น้องโอ๋อีกรอบไหม
ได้ครับได้ครับแต่ต้อง
ได้เลย
อันนี้ไว้ก่อนครับ
ต้องมาต่อยเมืองไทยนะ
มาชกช่องเจ็ดเนี่ยเราอยากเจอใครไหมมีในใจไหมน้ำหนักเท่าไหร่ดี
น้ำหนักก็อยู่ประมาณ144 45 46นะครับตอนนี้
44 45 46
ครับพ่อปลดปล่อยผม70 โล
ทำฟอร์มอีกหน่อยนะมีตัวสู้เยอะเลย
ครับ ครับ
นะครับก็เสือขึ้นถิ่นแล้วนะครับนี่เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่12
ครับ ครับตัวที่2
เอาละครับยินดีด้วยครับเสมาเพชรครับ